โหมาเร็ว
มาเร็วโบ๊ทเรา
พี่ผมขอ1 นาที
โอ้โห
นาทีทุกคน
ดูเราแล้วกันเราจะเล่นเวอร์ชันไวให้
หมดเวลาแล้วตื้อเลย โอเค ก็ ก่อนอื่นเราขอชี้แจงก่อนจริงๆเราเป็นคนที่ไม่คิดอะไรกับใครเลยเรื่องส่วนตัวเราไม่เคยคิดใครในแง่ลบเลยทั้ง12 คน แล้วก็ในส่วนความจริงจังเราก็เพิ่งรู้ตัววันนี้ว่าเราเป็นคนที่จริงจังสูงมากแล้วไม่ใช่แค่เพราะกับเรื่องนี้หรอกมันกับทุกเรื่อง ก็จะอธิบายให้ฟังว่าแบบจริง ๆ ที่มันทำให้เราเป็นคนแบบนี้มันเป็นเพราะว่าเราตั้งแต่เข้ามหาลัยเลย เราทำงานคือคนอื่นเนี่ยจะมีเวลาไปและ <laughs> ไปแบบเล่นอะไปเล่นจะพูดไปเล่น ไปเล่นกัน แต่ว่าพอเลิกเรียน4 โมงก็จะไปกินนู่นไอตรงไอติมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะไม่ใช่เราเรียนญี่ปุ่น มันยากมากเราต้อง fix เวลาเรียนปุ๊บกลับมาอ่านหนังสือพอตอนค่ำเราไปทำงาน ชีวิตเราวน loop อยู่เงี้ยไปเรียนกลับมาตอนเย็นปุ๊บอ่านหนังสือตอนค่ำเราไปทำงาน ชีวิตเราวน loop อยู่อย่างนี้จริงๆมาเป็นเวลา4 ปีที่เราทำงานเอง แล้วพอเราเรียนจบปุ๊บเราก็ทำงานเลย เราจบมีนาทำงานเมษาเลย เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาแบบ ไปเล่นเหมือนคนอื่นเลย เราก็เลยเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันพอมาย้อนคิด ที่ครูเขาบอกว่าเราพอเราเป็นวัยรุ่นปุ๊บเราแก่เลย คือมันไม่ใช่แก่เลยแต่มันเหมือนว่า เราแค่มีความรู้สึกว่าเราทำงานแล้วอะเราหลุดบอยแบบพวกน้องๆไปแล้ว คือในเนี้ยอะถ้าในทำงานก็มีไม่กี่คนใช่ป่ะแทบจะไม่มีเลยที่ทำงาน เราเป็นคนที่ทำงานเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราต้องไปรับผิดชอบอะไรที่มันมากขึ้นกว่าน้องๆอะมันเลยทำให้ ความเล่นหรืออะไรเงี้ยมันน้อย แต่จริงๆเราก็ขอโทษถ้าเราทำให้แบบว่าหลาย ๆ คนดูซีเรียสไปด้วยเวลาอยู่กับเรา เราไม่ตั้งใจหรือเราก็ไม่รู้ตัว แต่คือมันเป็นแบบนี้โอ้เป็นคนจริงจังที่บ้านโอ้เป็นแบบนี้โอ้ต้องแบบเป็น leader อยู่บ้านแบบต้องปรึกษากับแม่แม่จะทำอะไรต้องคอยคุยกับแม่แม่ทำนี้ต้องคอยคิด ไม่ใช่แบบมีหัวหน้าครอบครัวมาคอยตัดสินใจแล้วเรานั่งดูทีวีมันไม่ใช่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรทุกเรื่องโอ้ต้องแบบเป็นคนคิด มันเลยทำให้เราเป็นอย่างนี้ ก็เลยอยากจะขอโทษพี่โจ๊กถ้าแบบ
โอ้ยไม่ได้อะไรเลย
จริงๆวันนั้นก็ตกใจเหมือนกันที่พี่โจ๊กได้มาบอกว่าแบบจริงๆเอาตรงมาแบบแรกอะฉันไม่ชอบเธอ <laughs> ตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆเป็นคนไม่คิดอะไรกับใครเป็นคน ไม่คิดลบอะคิดบวกไม่ค่อยคิดลบยกเว้นคิดอะไรทำร้ายตัวเองอะคิด แต่ถ้าคิดกับคนอื่นไม่ค่อยคิด ก็เลยแบบตกใจเหมือนกันว่า <laughs> พี่โจ๊กแบบไม่ชอบเราอะไรเพราะอะไรอะไรเงี้ย นั่นแหละ
แต่ตอนนี้
เข้าใจแล้วเนาะก็คือนั่นแหละเราจะโอเคเราจะพยายามปรับในเรื่องที่เราปรับได้เช่นเราจะพยายามเล่นขึ้น ใช่ไหมแบบแบบเราก็ปล่อยมุกนะกับแพลวกับอะไรหลาย ๆ คนเราพยายาม พยายามเล่นอะไรอย่างนี้
ใช่
เพราะเหมือนอยู่ในเนี้ยโอก็เหมือน
ใช่อยู่ในนี้ relax
โอ relax ขึ้นจริงๆแบบอยู่ข้างนอกเราต้องทำงานอะไร
ใช่
แต่พออยู่ในเนี้ยแบบทุกคนเล่นมันเหมือนโอได้โอมีความสุขมากอะที่มาอยู่ในเนี้ยแบบไม่ต้องเครียดเรื่องอะไรเลย เล่นกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามจูนอยู่ แต่ในเรื่องความจริงจังเราก็ไม่รู้เราจะลดได้แค่ไหน มันเป็นนิสัยเราเนาะใช่โอเคก็ที่ว่าแพลวไม่มีอะไรเลยแพลวเป็นเด็กน่ารักพี่ก็คุยกับเรารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีเนาะมันมีหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่
ก็น่ารักดีค่ะไม่มีอะไรพี่ก็รู้สึกเหมือนพี่โจ๊กว่าแบบแพรเป็นคนใสๆพี่บอกว่าดูแบบดู fresh อะไรเงี้ยซึ่งแบบบางทีพี่โตแล้วพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วอะความใสมันหายแบบเราเจออะไรมามากกว่าประสบการณ์เราเยอะกว่าแล้วอะไรเงี้ยพอมองไปที่แพรรู้สึกน้องใส ไม่มีอะไรขอบคุณที่แบบคอยปลอบใจอะไรแบบนี้ขอบคุณมาก
ครับ
โฟกัสน่ารักเป็นน้องที่ดีน่ารักดีแบบเราคุยกันตอน final audition เยอะใช่ไหม
ต่างกันเลย
ได้ ก็นั่นแหละน่ารักไม่ค่อยมีอะไร พี่โจ๊ก คุยด้วยน้อยมากอย่างนี้
น้อยน้อย แต่ก็คุยเยอะขึ้นนะ
คือ จริงๆอยากคุยแต่เหมือนบางทีเรา อาจจะมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันด้วยหลายๆอย่าง
อืมอืม
เราก็เลยเหมือนเราอาจจะยังจูนเข้าหากันไม่ค่อยติดแต่จริงๆโอ้ไม่มีอะไร
อืมอืมอืม
พี่โจ๊กแต่รู้สึกได้ตอนช่วงเดินสายว่าพี่โจ๊กเป็นพี่ที่ดูอบอุ่นเรายังคิดในใจเลยว่าพี่โจ๊กดูเป็นคนที่แบบชอบ take care คนอื่นนะนี่คือสิ่งที่เราชื่นชมแบบ รู้สึกว่าพี่แบบเป็นพึ่งพาได้อะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
ส่วนเบนซ์พี่ก็ไม่มีอะไรนะก็มีแค่เรื่องเล่นตอนเดินสายพี่รู้สึกว่ามันเยอะไปอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้อยากจะจริงจังแต่ที่พี่บอกเราอะถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีไปคนเขาก็มองภาพรวมอะเนาะพี่ก็แค่ตรงนั้นที่พี่จริงจังกับจุดนี้เพราะพี่รู้ว่ากว่าจะได้ตรงนี้มันยากพี่ก็เลยความรู้สึกว่าอยากให้เราอะแบบทำให้ดีที่สุดอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่มีอะไรนิสัยแล้วก็น่ารักดีเป็นน้องเด็กๆบางทีเราร่าเริงอะพี่รู้สึกว่ามันน่ารักดีเก็บตรงนี้ไว้ ขอบคุณมาก อยู่กับเบญจเทพแล้วก็ยิ้มได้นะ แก๊งเนี้ยทำให้พี่ยิ้มได้
ป้อมวลไหนป้อมวล
มันตลกอ่ะ ขอบคุณนี่หัวหน้าแก๊ง
เออ
โน
skill เยอะสุด ไปสาย
ได้
ก็กับพลอย เราเพิ่งมาคุยกันเยอะตอนในบ้านเนี่ยเนาะ
ใช่
พี่ต้องขอโทษก่อนที่แบบว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มีแชทอะไรมาแล้วแบบ ที่พี่แบบว่า เหมือนจะไม่ค่อยคุยกับเราอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
จริงๆพี่แค่คือพี่แค่ไม่อยากให้คนอื่นแบบว่าพลอยแล้วก็ว่าแบบว่าเราทั้งคู่ว่าแบบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรพี่แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพี่เล่นกับน้องมากไปหรือเปล่าพี่แบบให้เกียรติน้องหรือเปล่าอะไรแบบนี้พี่ก็คิดมากไงคิดมาก
อืมอืมเข้าใจ
แต่พี่ลืมคิดไปว่าพลอยจะรู้สึกยังไง แต่พี่ก็ขอโทษ แล้วพี่ก็นั่นแหละ ก็เป็นห่วง พี่เมย์ขอบคุณมาก <laughs> ที่คอยดูแล
ครับ
ตอนอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ปรึกษาพี่เมย์พี่เมย์ก็เป็นพี่อ่ะเหมือนเป็นพี่คอยดูแลตลอด แล้วเราก็มีอะไรหลายอย่างคล้ายกันคุยกันรู้เรื่องเนาะก็ขอบคุณมากนะคะที่แบบดูแลน้อง
ขอบคุณเหมือนกันครับ
เพิ่งมาได้สนิทกันในบ้านเนาะ
ใช่
จริงๆผมไม่มีอะไรนะ
ไม่รู้พี่ก็แค่ตอนนั้นคือไม่ได้คุยเท่านั้นเองไม่ได้ไม่ชอบหรือไม่ได้อะไรนะเพราะแค่ไม่ได้คุยแล้วก็แบบเหมือนเขาถึงยากแค่นั้นเอง
นั่นแหละ
ใช่แต่แบบเข้ามาเราก็แบบไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง
ใช่โอเค มาริว
ครับผม yes
มาเลยไป มันเป็นน้องที่กวนมากๆแต่พี่รู้สึกว่าแกก็น่ารักดีแกเป็นคนแบบดูจริงใจอ่ะคือด้วยความกวนของแกอ่ะพี่รู้สึกว่าแกเป็นเด็กอย่างที่คุณง้อบอกเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันเด็กจังเลยอ่ะในบรรดาผู้ชายหลายๆคนที่พี่รู้แบบคุยด้วยอ่ะแกเป็นเด็กมาก
ใบหน้า
ไม่ใช่อ่ะนิสัย
อ่า
ก็น่ะเนาะคุยก็มีอะไรอย่างคล้ายกันเนาะชอบแต่งเพลงชอบร้องเพลงบนรถอะไรก็ทำให้เราได้สนิทกันเนาะขอบคุณมาก เบนซ์ก็เหมือนกันเบนซ์ก็น่ารัก ขอบคุณที่แบบว่าไม่โกรธพี่เวลาพี่แบบดุหรืออะไรอย่างนี้เนาะ week จะมี week นึงที่แบบเบนซ์แบบเต้นผิดบ่อยๆพี่ก็จะบอกเบนซ์มีสมาธิหน่อย มันชอบหลุดไปอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเต้นผิดแล้วก็จะโดนครูว่าพี่ก็จะเป็นห่วงเบนซ์อะไรเงี้ยขอบใจที่ไม่โกรธกันเนาะเราก็หวังดี อย่าคิดมากอย่าคิดมากเราคิดมากเหมือนกัน อ๋อแล้วเป็นคู่แสดงละครด้วยนี่ ถ้าไม่มีแกก็อาจจะไม่มีฉัน
เออ รอบ
รอบไฟ
ระดับภาครอบภาค
รอบภาค
เราต้องแสดงเป็น
ละครคู่กัน
คู่กัน
แล้วแหมโจทย์ได้ดีมากเป็นดราม่าสายดราม่าทั้งคู่ ขอบคุณมาก จูนก็พี่ไม่มีอะไรแบบติดค้างอะตอนแรกที่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าจูนแบบ dark dark หรือเปล่าหรือว่า <laughs> ไม่พี่ไม่ได้คิดถึงขั้นปีศาจพี่ก็รู้สึกว่า
เออคิดได้ไงมันปีศาจนี้
พี่ไม่ได้คิดอย่างนั้น คือน้อง
คิดถึงการ์ตูนเลยอ่ะ
เอามนุษย์เหรอ
Monster
ดูเป็นคนเสียงดังแล้วพี่ก็จะแบบว่าทำไมน้องเสียงดังจังแค่นั้นเองแบบเล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือพี่ด้วยความที่พี่เป็นคนนิ่งๆแล้วก็แบบนั่นพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราเสียงดังจังอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะแล้วพอครูง้อแบบพูดที่เปิดใจวีคแรกอะพี่สังเกตจูนตลอดจูนเปลี่ยนไปแล้วพี่รู้สึกดีมากพี่จะชมเราตลอดเลยว่าจูนน่ารักมากพี่ชอบจูนมากๆก็ชอบนะคะ
อยากทำหนูแบบ
น่ารักเนาะทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่าจูนเปลี่ยนไปแล้วแบบจูนน่ารักจริงๆ
ก็สวนขาเป็นจังหวะ
เอาตรงนี้ออกมาเยอะจนพี่ชอบมากจริงๆชอบเรามากแล้วเราจะมีแต่คนอยากจะเข้าหา
อย่าลืมบวชหนูด้วยนะคะ
วีแต่ นะเก็บไว้ขอบคุณมากน่ารักชอบเล่นชอบหอมแก้ม
จริงเปล่า
เอาไม่ให้จูนออกแล้วใครออกแล้วพี่
ฮะ
แล้วทำไมถึงต้องออกอ่ะ
เขาเป็นคนรักสัตว์
โพ
ช้างเครื่องแก้วเว้ย
สก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษพี่รู้สึกว่าพี่ก็คุยกับเราน้อยเหมือนกัน แต่ว่าพอได้คุยก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรอะ เราก็แบบเป็นคนตรงๆแต่พี่ก็เป็นห่วงอย่างหนึ่งคือเรื่องคำพูดพี่รู้สึกเหมือนกับว่าโบ๊ทเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้คิดอ่ะก่อนจะพูดแล้วพี่ก็กลัวว่า คนจะตัดสินเราที่คำพูดอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกเหมือนกันตอนแรกพี่ก็รู้สึกทำไมน้องมันพูดแรงวะมันผู้ชายคนนี้พูดจาแรงจังแต่พอได้มาคุยเรื่องโบ๊ทมันพูดแรงกับทุกคนและทุกเรื่องอ่ะ ก็นั่นแหละระวังหน่อยพี่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นห่วงแค่เรื่องนี้แหละ พี่แม็กเราเหมือนกัน
เวอร์ชัน fast faster
เรามี nature เหมือนกันหลายอย่างเอ้ย nature เหมือนกันหลายอย่าง nature
ไม่ใช่เลย
หล่นรีบไงรีบมี nature เอ้ย
รีบ
nature เหมือนกันหลายอย่างเออเราคิดมากเหมือนกันแล้วเราช่วงเดินสายเราก็คุยกันเยอะเนาะแบบอยู่บนรถก็มีแลกเปลี่ยนความคิดกัน ก็พี่แม็กก็เป็นพี่ชายที่น่ารัก
อืม
ชอบมีอะไรปรึกษากันได้ตลอด เหมือนพี่เมย์เลย เป็นพ่อนี่ก็เป็นแม่ ขอบคุณมากก็มีอะไรก็คุยกันได้เรื่อยๆแหละเนาะแค่นี้แหละค่ะ
เออโอเค ครับ
ขอบคุณมาก